การจราจรบนถนนพหลโยธินตั้งแต่ก่อนเข้าสู่ตัวเมืองนครสวรรค์จนถึงบริเวณสะพานเดชาติวงศ์และสามแยกอุทยานสวรรค์ปริมาณรถยังคงมีมากค่ะตำรวจจราจรนครสวรรค์เตรียมเปิดช่องทางการจราจรพิเศษบริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์อีกหนึ่งช่องทางพร้อมกับปิดจุดทางตัดสัญญาณไฟจราจรในบางจุดเพื่อที่จะเร่งระบายรถไม่ให้ติดสะสม ส่วนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลกและถนนเลี่ยงเมืองหมายเลขหนึ่งสองสองก่อนถึงตัวเมืองนครสวรรค์การจราจรค่อนข้างหนาแน่นรถเคลื่อนตัวได้ช้าแต่ว่าไม่ติดขัด ที่จังหวัดพิษณุโลกสภาพการจราจรช่วงถนนเลี่ยงเมืองปริมาณรถเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสถานีบริการน้ำมันมีรถเข้าไปใช้บริการอย่างคึกคักค่ะ บางส่วนขอรับบริการตรวจสภาพรถจากศูนย์อาชีวะอาสาซึ่งก็มีนักเรียนนักศึกษาสถานศึกษาสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดพิษณุโลก มาคอยให้บริการค่ะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงอุตรดิตถ์ที่หนึ่งเร่งนำแบรีเออร์ปิดแยกย่อยและยูเทิร์นขนาดเล็กเพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากปริมาณรถที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนที่การมองเห็นต่ำและรถยนต์นั้นได้ใช้ความเร็วสูง